นั่นน้องหอมไปนั่งอยู่ข้างหลังแล้วเออโอเคภาพสวยแบบนี้เออมีนางฟ้าน้อยอยู่ข้างหลังแล้วเฮ้ย คักคักคัก
เออ
นี่น้องหอม
เออ
อันแม่แก้มแต่งผุนแม่โซ่กำลังมาอีกแล้วผุนเสือมาบ่ <laughs> มาบ่เบิ่งพอดีเลยกำลังสิถ่ายวิดีโอ
มันสิสวย
เสือมาออกรายการพอดีเลย อ้อยมันบ่เข้าหมู่เข้าพวกแม่ไปอาบน้ำเร็วๆ
บอเออนั่นพอดีเลย สีมันกับของเก่งพอดีเลยคือกันเลย เออ หมวกแขวปลอมกับว่าใส่ส้นด่างเลย
โอ้ดอกทานตะวันใหญ่โอ้ยเขาถ่ายคลิปอยู่กับสนดุงสันดัง <laughs> เขาเจียวต้องดูตุบดูหน่อยแม่ <laughs> เหนา
โซกินปาก
โอ้มันจะเป็นสีขาว ขาวแดงทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะ
อืม
เออใส่ได้ไหมน่ะน่ะ
อืม เออ
เออไปใส่ไปใส่ห้องน้ำพุ่นพุ่นพุ่นย่างไป
นั่นแล้วแจ่มแล้วแจ่มแล้ว
เออค่อยสิท่าอีกให้มันแห้งก่อน
อืม
เออ เอากล้องหน้าบัดนี้
ติดด้วยนั่น
นี่สั่งตรงมาจากปักใต้นะคะนี่เถ่าแก่
ใช่เอา เออ
สวนทุเรียนเด้อนี่เด้อคน
ถ้าเวิร์ก เออ เออ สวยแล้วนั่นข้าวหอม เออ
เอาลงเฟซให้หน่อยลูกสาวฉันน่ะเออจัด
มันสวย
ห้าแดง
ไปจัดไปจัดไป
คนสวยนั่น
อืม
รองเท้าก็สีชมพูนะคะไปซื้อใหม่ออกใหม่หมดนะคะนั่น เออจัดไปค่ะจากหน่อยก็ดำมาเยอะอีกค่ะ วนเสียแต่เงินแหละค่ะ <laughs> ใครมีลูกสาวไม่เหม็นแนวนะคะ
สีปากเจ้าของนี่เนาะ
ใครมีลูกสาวไม่เหม็นแนวนะคะ โอ้ตุ่มหูลูกคอยรุดน้องฮาไปเฮ็ดยัง
อะไรหนูจะใส่ไหมมันเจ็บหู
โอ้ มันเจ็บหู
มันเจ็บหู
โอเคโอเคใส่ได้ไหม ใส่ตะตีสี่ผุนไหมแต่งตะตีสี่
สวยขนาดเลยสีปากนี่
เออ สี
เบิ่ง
เออ
ปาก
ดูหากับเบิ่งดูหาสี
เดี๋ยวให้ให้จังให้แม่อัน
โดดเด่นละสีปาก
เออจังให้แม่อันแม่แดงท่าให้อีก
แม่นสีปากมันสวย
อืม
ได้บ่ลูก
ท่าท่าเดี๋ยวสีแดงแดงเอาแจ๊ดแจ๊ดเลย
สีปากมันเขาสีปากมันเข้ากับอันนั้นพร้อม
สดใสมองไปแบบว่าเหลียวเห็นระยะร้อย
มาเอาให้แม่ นะ
ร้อยเมตรสองร้อยเมตรห้าร้อยเมตรมันเหลียวเห็นเบิดโลด เข้มปื๊ดเลยเออ คน เออเออกำลังขึ้นแล้วเอา ดึงดังขึ้นน้ำใน
นั่นนะ
เออ
คักแท้ที่นี่
เออ
เบิ่งดูหัน ได้บ่เอาตรงเอาตรงกันนั่นอีกบ่
เออโอเคโอเค
เอาแก้มอีกเนาะ เออย่างเดี๋ยวจะคล้องเบิ่งแก้มก่อน
เออเอาเลยเอาเลยเอาแดงแดงจึงขึงนี่แหละ
แก้มแก้มย้ำอีกแน่แดงแก้มแต่
อืม
เออเอามันแดงแดงเลย
ว่าปากเขาก็ไปเก่งดีปะนะ โอเค
ได้แล้วนะ
มา
ได้แล้วที่นี่
ใส่ละเธอใส่ละบ่ เอาว่ามันใส่ออกมาแล้ว
ทำเยียนของ
เอาไปเปลี่ยน
สีปากวะนะ
ยังไม่ยังไม่โซ่เดี๋ยววันนี้ไม่โซ่ไปเปลี่ยนเดี๋ยวมันสิถ่ายคลิปเดียวกันนี่
เขามักแต่สีปากเขาบ่มักอันอื่น
เออ สีปากแม่นสีปากกระเตรียมโอเคแล้ว
เอาสีไหนลูก
เอาอันนั้นบ่มีบ่อันแหวนแหวนอันแหวนแหวนไม่
เอาสี เอาสีแดงอ่องตองอะไรให้แม่ให้แม่แดงตื่มให้กินกินข้าวปากหายหมดแล้ว
ฮะ
ปากสวยๆหายหมดแล้วกินข้าวนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยค่ะ
ถ้าอีกสั้นบ่สี
นี่นี่กำลังเปลี่ยน
ขอบตา
เออ
อยู่นี่
เนี่ยเขาว่า
ท่าท่าอีกสั้นหนึ่ง
ก็มีนี่
เอาสีส้มนี่แหมขอบเทิงขอบข้าง
ไปเปลี่ยนมาสุดสวยๆนี่